เห็นนะแป๊บนึงนะ FC นะหาให้เราก่อนครับ นี่นะ ขอขอบคุณเพจหนุ่มโจยมนินทร์นามวงศาสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับผม8 ชั่วโมงที่แล้ว เดี๋ยวเจอกันพวกคิดลบๆมองเห็นในทางบอดี ว่าสีบอเว้าละนะ ประเด็นเงาะน้อยเดี๋ยวเจอกันไลฟ์สดที่ YouTube สาวน้อยเพชรบ้านแพง สาวน้อยเพชรบ้านแพงนอนตื่นช่วงบ่ายๆปลุกพ่อให้ตื่นจนได้น้อบอสโจจะขอชี้แจงช่วงบ่ายๆเรื่องเงาะน้อยส่วนตัวคิดว่าบอสนี่แหละ มองเห็นอนาคตของเงาะน้อยเลยฝากไปเป็นอินฟลูกับเพื่อนรักเพื่อนสนิทพ่อหมูหยอง สำหรับแอดมิน เองนะ คิดว่าบอสทำถูกแล้วทางสายตลกวงหมอลำอาจจะไม่ใช่พรสวรรค์ของเงาะน้อย แต่เงาะน้อยมีพรสวรรค์ด้านการทำคลิป ร่วมกับอินฟลูผมว่าถูกทางละปังแน่นอนปลอคือความคิดเห็นส่วนตัวแอดล้วนๆขอให้ประสบความสำเร็จ ขอให้ประสบผลสำเร็จนะเงาะน้อยเอาใจช่วยนะผม CR สาวน้อยเพชรบ้านแพงคือเครดิตนะผม FC นะ
แฟนผมชอบทำอะไรที่ผมไม่เก็ต พกกล่องข้าวไปเองทุกที่ แถมยังเป็น
มือสั่งตำป่า ก็หน้าก็เด็กอยู่แล้วป่ะ พ่อยังนับมันนับตัวนี้อยู่นี่
เอา
ตัวนี้เขาเรียกเขามาก็เห็นเจ้าอยู่บ่
ผ้ามันคือหล่นดีจัง
ฝั่งนี้
คุณก็ได้นะ เออล่ะ
ฝั่งนี้ก็เป็นอะไรเด้อเขา
กาม ได้อยู่
บ่รู้ว่าผู้ต่ำ มือสั่ง
บดบอกว่า
มือสั่งตำป่า มือก็เอาตำป่าเด้อมากิน
ไม่ให้คนต่ำแต่คนนี้คนร้อนแหละ
ยามา คืนนี้ต้องไปจำศีล
เข้าเช้ากลับ
อะไรนะน้องเหมียว มูกไหลเด็กแกะ เอาแล้ว
เรากลับที่สั่ง แล้วโทรศัพท์ให้ของเธอเข้า บอกว่าดอกสะพายเล่าแล้วก็ไปดอก เอาคนแล้ว
เราว่าไม่ได้ง่ายเราว่า เมื่อคืนตรง
จ้าเข้าไหน
องค์แล้วก็ถวายสังฆทานอยู่ วัดอยู่ที่เลยนี่แหละเราไม่ยากเรา
เข้านี่บอก
เช็ดน้ำมูกหน่อยเนาะ
ตัว เรากำลังรอนำเสนอ
เออ
ลูกสาวโทรมา
จะทำอะไรหน่อยเนาะ
เออขนาดกันเราบอกไปแสนเรา
นะ
ไม่นอนเลยหรอกเนาะ
มันไม่เหมือนประเพณีบ้านเจ้าหรอก
เออ เหนือทำไม
บอกคอยว่าเดินทางไกลนะครับราชวัฒน์
เข้าแล้วค่ะ จกแม่จกเจ้าจานพระเจ้านะ
น้ำมูกเด็กแก
ติดเข้าติ้น
จะมีอะไรน้ำมูกเฉยๆนะแก
เสีย
นอนได้
ของภาษาภาษาแบบ
อืม
ข้าวมาแต่เมื่อวานนี้
บอก
วันหนึ่งพัดมีหนึ่ง มันมีข้าวเจ้าอยู่กับหุงข้าวพอ
อะอะไรเนาะ
กินก๋วยเตี๋ยว
เออน้ำมูกเฉยๆนั่นแหละ
น้ำปลาเผา
คือก๋วยเตี๋ยวตลอดชีวิตนะเจียวเขาเด็กผัวแต่ว่าการันตีเลย ไม่ใช่เด็กผัวเป็นเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวหรอ
ไม่กิน
ผัวเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วกัน มันเป็นผัวเจ้าของเซเว่น
นี่อันนี้คอย
เปิดร้านใกล้กัน
เออต้อง
ก็ปิดประตูก่อนอันนี้คอยเด้อ
ไป
นาเซเว่น
นี่นะเซเว่นใครทีมีเกี่ยวนะเซเว่นใครที่คืออยู่
นะคอยคนนี้มันได้คนเหนียวมาเด้อ มาเหนียว นี่นะ จะตีมึงเลยนะข่าวนะ ไอ้เสือ นี่เลย ก่อนไหม
ขอโทษมันไหม
รู้ป่ะ
เรื่องความ
บอกให้มันคอย
หรือเข้าโดม
บอกมันแล้วมันบ่
ทำหน้าที่
เหนียว
บ่รู้เป็นไร
เสืออย่าร้อง ดูข่าวไหม กินเลย
เอ็น
ไม่เมน
โหเลย
กินขนมไหม
เออ
แม่ก๋วยเตี๋ยวอยู่ที่เด็กคนนั้น
กินก๋วยเตี๋ยวกัน
มีแต่ถั่วทอดมันกินอะไรล่ะ
อ่ากินกับน้ำตัง เป็นเมื่อบ้านมะนาวแล้ววันนี้นะ บอก
มานี่เถอะ
เมน เมนแล้วเมื่อรับเมนเด้อ
คอยคนในบ้านนี่ไหมโอ้
บอกเสียว่าเมน
นี่น่ะมันกินที่กินเป็นนะเด้อ
พรุ่งนี้จะไปรับมินมาโรงเรียนแล้วนะ
เสือ
น่ะ
นั่งลงเขาอะ
เออเอ็ดนะ
เอาไปอาบน้ำสวัสดีตัวนี้เห็นใส่แต่เมื่อวาน
ชาอยู่โต๊ะ
จะไปไหนอีก
ชาอยู่โต๊ะ
บอกให้นั่งลง
เอาไปละมากินกันแล้ว
นั่งลงไปเสือไป ลง
เข้ากับย่าง
เดี๋ยวทำอะไรเนาะ
เป็นยัง
มาดวงมาลูกมาลงเออห้า
แล้วโถ
ไปกินข้าว
นอนไปเหรอ ร้อนนี่
กินข้าวแม่
ร้อนไหมเสือ
มาเฮ็ดหยัง
ร้อน
ป้า
เออตากผ้าแล้วไม่เอา
เฮ็ดไปยังมา
เอาจานมาแบ่ง เอาจานมาไป
ป้า
ป้า
มินน้อยนะ
กินน้ำมาละแกนน้ำก็มีเลยเหมียว
โอ้ยเอาอ่างแม่
น้ำโม่อะไรไม่เอาเอ้ย
เออเป็นกับลิโอ
เอาจานมาแบ่งไป
ฝุ่นอยู่ เอ้ย
เอาแบ่งมา
แม่บ่ได้โทรมาบอก
เยอะ
แบ่งมา
บ่กล้าบอกแน่นอน
ไม่เสียนะ
ตาจะโดน
อันนี้จานนะมีพี่ลูก
พยายามอีอะอีอะ
รบย่อมมีบาปนะ
นักโลกยัง
ตัวมันมาแหละการแสดงที่เริ่มต้น การแสดงที่เริ่มต้น
นี่เรา
มีแล้ว
มานี่ไหวเสือ นั่งนี่ตีเลยนะ
เอาไว้มาเอาของไปหลังแล้ว ไปต่อของที่ไปที่ไหน
นั่งลงเถอะเสือ
อะไร
นะ
แม่
เจ็บไหม
นอนไปมันลมไหนเหมียว
เจ็บไหมลูก
นอนครับ
พี่ก็เคยเป็นแล้ว
ยอด
แบบไหมล่ะ
สุดยอด
ตากผ้าเอาไว้แม่ไม่แห้งเลยดูไก่พ่อไก่มีน้ำกินไม่ต้องหาน้ำให้ไก่อีก
เนี่ย
กินกระเทศเป็น
เออ
ตั้งไว้นะ
ดูไก่ไอ้เหมียว
เขากินอยู่ที่ร้านเราเลย
อะไรนะ
ไปดูนกแก้ว เฮ้ย
ทำไมไม่ให้ป้าปูดูด้วย มิน
ป้าจับมาแกะ
พี่จ๋าบอก
สังกา ดีแล้ว
บอกโคมเที่ยงว่าเป็น
นกสังกา
เอาสิพวก
มันคือเหลือ
ไปแล้วไปแล้ว
มาสองเส้นแรกไปละจะมายาสีดำ
ตกนะ
ไม่ได้กินอะไรเยอะหาดอกคุณมัน
อะไร
ไม่น่ากินเยอะหรอก
ว่าทาง
น้ำผลไม้กินได้แบบนานๆกินทีเถอะ
ทางคุณเหรอทางเงินพาทางคุณบอก
กินได้ไม่ได้ห่วงหรอก
น้ำตาลเลี้ยงน้องบอก
แต่งหน้าเหรอ
เขียนคิ้วเขียนตาบอก
พูด
ใครทำให้
เบาแต่ละคน ไปนั่งหายใส่ยังไงมากอะตัว
มันยังเอาลงมาจะไปนั่ง แหนมกุ้ง แบบโบราณนะ
คิดถึงแม่โอ้
ไม่แต่งหน้า
ไม่แต่งหน้าแต่งหน้าโอ้
เขา
แบบนี้ ไปรู้เขา
นั่นไง
หลายหน้าโลตัสเอ็นถึงอยู่ตำหู
ถึงแขนยัง
เสือ เอ้ย เสือ น้า ร้องทำไมเรากินน้ำไหม กินน้ำไหม เหมียวกินแล้วเหรอ อันนี้เหมียว เหมียวหน่อย อย่าร้องมันไม่ให้กินหรอกแก นี่แกจะกินขนมอีกกินทั้งวันเลยนะแกน่ะ นั่งค่อยแหละ เสือ
น่ะ
นี่เฉยเป็นไหมแกน่ะ
ตาก็เนี่ยเบิ่งกล่อง
ฮัลโหลไอ้เสือ
หนูเห็นทุกคนเลย
นะจะจำทุกคนได้หรือเปล่า
แล้วคนอยู่ไหม
ฮะ
เย็นไหมล่ะ
จำ
เย็น
มีใครบ้างเนี่ยนั่งอยู่เนี่ย
ร้อนนี่เหมียว
ใครจำได้บ้าง
ในบ้านกับฝุ่นหลายเนาะเหมียวเนาะ
นับนับเร็วนับ
เออกวาดแต่แค่หน้าบ้านแหละแกก้อนเด้อฝุ่น
ถ้าจำได้ต้องเอ่ยชื่อเลยนะ เดี๋ยวหลายคำเลย
เอาขุดอยู่บริขุดอยู่บริผู้ใดอ่ะ
เอาแล้วเอาแล้วน้องมินน้องมินจะได้หรือเปล่าเอา
ดูก่อน
ดูก่อน
เออ
อืม ใครอีก
เออพี่หมิว ใครอีก
อืม
เออ วะ ขยายหน่อย
ขยายหน่อย
ตอบขยายขยาย
ลูกเอ็ม
ลูกเอ็ม
ใครอีกเอาใครอีกเอาครบหรือยัง ใคร
สั่งเด้
ไปหากินลูกไก่เดี๋ยวมึงเลยเสือหน่อย
สั่งดู
ตาสดดีเนาะ
ซื้อหน่อย
แม่ก็กินก๋วยเตี๋ยว
นะเดี๋ยวคุยกับลุงเอ็ม
อยากคุยกับลูกเอ็ม เอาอย่างคุย นะ
ไปแล้วไปแล้ว
ใครคุยกับลุงเอ็มอ่ะ
เอาหนู โอ้ย
เอออยากคุยกัน
น้าไม่เห็นหน้า กล้องจ้องไอ้แน่จะคุยกับลุงเอ็มนะ
เอาคุย
สวัสดีครับ
ยิ้มยิ้มยิ้ม
โอ้ใส่ตะเกียบแข่งกัน
เป็นค่ะนะ
อืม ยินกับเฮ็ดเป็นมาเนี่ย
เก่งจริง
อันนี้ครับ
ลุงเอ็มจะไปเซเว่นแล้ว
โอเค
มินเรามีเซเว่นแล้วนะ มินจะไปลงมีเซเว่นแล้วนะ เออเราไม่กินอ่ะ
อ่าให้มินดูหน่อย
เซเว่น
เซเว่นอยู่ในใจเสมอ
แม่ล้อเล่นใช่ไหม
ไม่ใช่มันติดป้ายแล้ว มันอยู่กุดเรือ
กับตัวเก่า
เซเว่นจริง
อยู่ร้านหมูกระทะเซเว่นจริงๆเขากำลังสร้าง
ร้านหมูกระทะกับเซเว่นจะเข้าอันไหน
ร้านหมูกระทะอันเดิม
หน้าวัดบอก ที่แรกว่าตรงล้างรถ แม่ เซเว่น
โอ้ ใครเอาเข่าขันม่วง
จองไว้แล้ว
ก็มีอยู่แค่บ้านม่วงกับไอ้ ร้านรอน
ได้
จ้า
ไปโทรศัพท์ว่าไปลง
อ้วน
โทรศัพท์เป็น
อ้วน
เขาจะมีก่อนหมายเหตุอยู่
เผยแพร่ไปทั่วโลกแล้วทีนี้
เออตลกเลย
เผยแพร่ไปทั่วโลกนี่คือความจริงของแอดเปรี้ยว
มึงก็ตัดออกเด้อ มึงก็ตัดออกเด้อคลิปเด้อ ใส่สัตว์ใส่ไม่พอ ชัดเจน
ไม่น่า
ผู้ชายเท่านั้น
เออ
หักเด้บัตร
ต้องเจอแล้ว
คนโสด
คนโสดทำอะไรก็ไม่ผิด
อืม
น่ะ
อืม
คน
ท้องเหงาแท้ จังจะซื้อมันลอยมาอีกเนาะ
เปื่อนปะเลย มันมาสะอาด ปากเปื้อนหน่อยไม่ได้ ฮะ ลุงพลมา
แล้ววิ่งข้ามหักแล้ว
ฮะกับลุงเอ็มอีกแล้ว
กินข้าวก่อนครับ
แม่
คุณกับลุงเอ็ม
นับตังคุยกับลุงเอ็มมาทันวะ
กินข้าวก่อน
ลูกร้านไลฟ์ไปสัตว์แล้วบ้าน ไม่อยากคุยกับลุงพลเหรอ ลุงพลทำงานไม่หยุดเลยไม่กินข้าวเที่ยง
ไอ้กาแฟมันมืดมืดว่ากาแฟไปไหน แม่ก็จะเห็นบอก ผมยังไม่ได้รถแล้วครับ
เออ ไอ้มิดหน่อย ใช้ตะเกียบไปแล้วนะ
พาลง
ถ้าเราล่องพอก
หัวเข่าทะเลิกหลายค่ะ
หัวเขาท้องขางเถลิกเบิกโบเลย
ตะก้อยตะก้อย บาดแผลเลย
เข้าเลย ตัวลูกแล้วครับ ไปตาม ค่อยแม่
อีแม่ไม่ได้โทรมาบอกเขาได้
ค่ะ
โลกขา
โรคขาสั่น ตกเจอมันยาแล้วต้องขาสั่นเหรอวะ
ทำเล็กน้อยเลยเนาะ
เตะป่าเขาได้เดินป่าบ่ เป็นโรคขาสั่นเลยฉันวะถ้ารถตกรถจักรยานเฮ้ย ตกจักรยานเป็นโรคขาสั่นฉันวะ ไอ้ขาแกมันตกแล้วมันเจ็บมันสั่นนะเนาะมันยาแล้วนะขามันสั่น เป็นโรคขาสั่นมันโยเลย
ถ่ายคลิปอยู่
คำว่าวันนั้น
ไม่ว่าง
ขนมจีนมันยังไม่แซ่บ เส้นแป้งแข็ง
ระยะ
แป้งก็รู้ว่าแข็งมากแต่น้ำปลาก็ไม่อร่อย
น้องมันเด่น แบ่งมาเฮ้ยได้ติดตาม
ขนาดดูไม่ค้างแล้วมันยังแข็ง ธนาคารอยู่หลายมือแล้วนี่
หลาย
มี
สอง
ผูกเอาไว้ถ้าลูก
ซ่าไม่ซ้ำสองกลิ่นใหม่ ลิปเปิ้ลซ่า Very first.